ครูติครับผมรู้สึกเหมือนแฟนหมดใจแล้วมันพยายามไปหาคนใหม่แต่พอคนใหม่เขาไม่เล่นด้วยมันกลับมาหาเราอีกควรทำไงครับคบมา3 ปีแล้ว ครูติจะบอกงี้ในโอกาสที่ผู้หญิงไปหาคนอื่นน่ะมันเป็นช่วงที่เราเก็บเกี่ยวอาวุธและไพ่ตายของเราในช่วงที่ผู้หญิงเฟดเราออกเพื่อจะไปหาผู้ชายคนอื่นเนี่ยเราจะไม่นั่งจับผิดแต่เราให้รู้กันเองว่าโอเคมีผู้ชายคนอื่นเข้ามานะไม่ว่าผู้หญิงจะเนียนอะไรก็แล้วแต่แค่ไหนเนี่ย ถึงวันหนึ่งที่เราจะใช้ไพ่เหล่านี้ก็คืออย่างที่บอกว่าคนนี้เขาต้องการไปหาใหม่ ข้อแรกเลยนะเราต้องหาใหม่ในช่วงนี้ไม่ต้องสนเลยว่าผู้หญิงขอเวลต่ำๆก่อนแต่ขอให้ได้เซ็กจากผู้หญิงเหล่านั้น แล้วผู้หญิงจะบอกว่าทำไมเธอนอกใจฉัน ทำไมเธอถึงไปคุยกับคนอื่น พยายามโยนความผิดให้เราแล้วก็บอกเอ้าเธอก็ไปคุยกับคนนั้นไม่ใช่เหรอก็ไปใหม่แล้วเขาไม่เล่นด้วยเธอถึงกลับมาแต่ ของพี่ของเราเขาเล่นด้วยพี่ก็เลยไปเอาเขาแล้วถ้าเขาเล่นด้วยเราไปเอาเขาไหมล่ะเขาก็เอาเขาก็เหมือนกันไม่เห็นจะต่างกันเลยเห็นไหมแล้วก็อยู่คู่กันแล้วก็อย่างตอนแรกพี่ก็ว่าเราอยากได้รักเดียวใจเดียวอะไรเงี้ยแต่พอเห็นว่าเราเอ้ยอยากจะกระโดด เป็นอารมณ์แบบผู้ชายสองคนเหรอ พี่ก็ว่าเราอาจจะชอบแบบนั้นอ่ะ งั้นพี่ก็ปรับตัวเองให้เหมือนกระโดดไปกระโดดมาได้เหมือนกันมันจะได้ รีแลกซ์ซึ่งกันและกัน ยกศิลยกเกม ขึ้นไม้เท่ากัน แล้วผู้หญิงจะกล่าวหาเราไม่ได้แล้วทีนี้อีกหน่อยเราเริ่มพัฒนาตัวเอง ผู้หญิงคลองเราหมดไม่ได้ พอมีอีเนี้ยหนึ่งประเด็นแล้วจบแล้วเราไม่พูดเรื่องนี้อีกนะจับคู่กันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วพัฒนาตัวเองเต็มที่ผู้หญิงจะอยากจับเรามากขึ้นอยากจับเรามากขึ้น แล้วพอพัฒนาตัวเองได้สำเร็จอาจจะ3 ปี 5 ปีไม่รู้ก็อาศัยจากคนนี้ไปแหละผู้หญิงก็จะเกาะเราเต็มที่แล้วรู้สึกว่ามั่นคง ค่อยไปมีเมียใหม่ตอนนั้นมีแฟนใหม่ตอนนั้น แล้วตอนนั้นผู้หญิงจะบอกว่าทำไมเธอทำแบบนี้ เอ๊ะรู้สึกว่าเรื่องนี้เราคุยจบไปตั้งแต่5 ปีที่แล้วนะเธอว่าแบบเราจะใช้ชีวิตกันประมาณนี้ไม่ใช่หรอเธอก็ทำแบบนั้นนะ ไม่เห็นเลยเราก็ไม่ตามเช็คอะไรเธอเลยเธอก็ไม่ตามเช็คเราฉันก็ทำอย่างนี้ปกติเอาเราเลิกทำอย่างนี้ไปเลยแต่พี่ฉันเข้าใจว่ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่ ยกเกมขึ้นมาแล้ว ซัดไปแบบนี้ เพราะอย่าลืมเราพัฒนาตัวเอง5 ปีเพื่อผู้หญิงที่คิดจะนอกใจเรา ก็ต้องผู้หญิงใหม่ที่ไฉไลสวยน่ารักกว่าเดิมที่มันไม่เคย คิดจะนอกใจเราปะ ทำมาเกือบตายจะยกให้ผู้หญิงที่ จะกบฏกับเราเนี่ยนะคิดใหม่ คิดให้ดีคิดอีกที ทำไมผู้หญิงถึงชอบผู้ชายหลอกฟันเพราะอะไรครับในเมื่อเป็นภัยสังคมทำไมผู้หญิงชอบครับเฮ้ยมันไม่ใช่ภัยสังคมนะ มันเป็นโอกาสอยู่รอดทางยีนเลยนะผู้ชายที่มาหลอกฟันผู้หญิงเนี่ยหรือสายแบดเนี่ย มันเป็นโอกาสที่ผู้หญิงจะได้ยีนดีแบบนั้นมา ภัยสังคมเดี๋ยวต้องพูดอย่างนี้นะ มันจะไม่ได้คิดอย่างนั้น ถ้าผู้หญิงนับดีๆนะ ผู้หญิงได้ลูกที่เหงียมเหงียมแล้วยอมรับจบยอมถูกเอาเปรียบ กับผู้หญิงได้ลูกที่พร้อมหลอกคนอื่นเอาตัวรอดได้ทุกวิถีทางแล้ว ทำได้ทุกอย่างเนี่ยพร้อมทำทุกอย่างสองอันนี้มีโอกาสอันไหนอยู่รอดมากกว่ากันในระบบธรรมชาติอันนี้ถูกปะ และเมื่อเป็นอันนี้ ผู้หญิงที่ออกมาก็จะชอบแบบนี้ไปเรื่อยๆ เข้าใจตรงนี้ปะ เหมือนจริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้ชอบผู้หญิงน่าเบื่อนะ เราชอบความตื่นเต้นในระดับหนึ่ง มันไม่ได้เป็นภัยสังคมแต่มันเป็นตัวสร้าง จะเรียกว่าไงมันเป็นการแข่งขันทางยีนว่ายีนไหนอยู่รอดยีนไหนอยู่ไม่รอด มันมีแค่นี้เลยจริงๆมันไม่เกี่ยวกับเรื่องภัยสังคมหรือไม่ใช่ภัยสังคม ถ้ามันเป็นภัยสังคมจริงๆนะ สิ่งนี้มันหายไปนานแล้ว แต่สิ่งนี้ มันทำให้สังคมเข้มแข็งในสังคมที่ผู้ชายทุกคนรู้ว่ามันคือการพัฒนาตัวเองผู้ชายทุกคนมันคือรู้ว่าคือการแข่งขันผู้ชายทุกคนรู้ว่ามันคือการต่อสู้ในระดับหนึ่ง มันจะแข่งกันพัฒนาตัวเอง แล้วเข้าไปหยอดผู้หญิงเพื่อให้ได้ยีนออกมา ลองคิดในมุมของเรา เราได้ผู้หญิงอ่ะยิ่งได้มากเท่าไหร่โอกาสอยู่รอดเรายิ่งสูง และถ้าผู้ชายคนไหนคิดว่ากูต้องแค่ผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นนะ อันนี้โอกาสอยู่รอดต่ำแหละ ทำไมผู้หญิงถึงอยากจะได้ยีนที่คิดแบบนี้ล่ะ ระหว่างยีนที่เอาไม่เลือกหน้าแล้วไข่ให้ผู้หญิง100 คนท้อง กับยีนที่บอกว่ากูแค่คนเดียวพอแล้ว ในธรรมชาติที่ส่งต่อยีนพันธุกรรมมาเนี่ย ผู้ชายคนไหนมีโอกาสส่งทอดพันธุกรรมส่งต่อพันธุกรรมได้มากที่สุดแล้วพันธุกรรมแบบไหนมีโอกาสอยู่รอดและเผยแพร่ในปัจจุบันมากที่สุด ธรรมชาติคัดสรรแล้วไม่ต้องเถียงมันธรรมชาติไม่เคยผิด สำหรับคลิปนี้ฝากแค่นี้ลุย เราเว้นระยะ2 จะ 3 เดือนแล้วครับไม่ตื้อไม่อะไรเราจะกลับไปง้อเขาที่บ้านดีไหมครับเวลากลับไปง้อที่บ้านน่ะครูตีแนะนำไปอย่างนี้ซื้อของไปฝากแม่เขาโอเคซื้อของมาฝากแล้วกลับเราไปเพื่อแค่ไปเช็คดู ว่าเขามีผัวใหม่ยังหรือเขาจะมีใจให้เรายังชวนเราเข้าบ้านไหมหรือชวนเราเข้าไปบ้านเสร็จแล้วผัวก็เดินออกมาจากห้องนอนแล้วก็แบบเพิ่งใส่กางเกงออกมาอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง เราไปแค่เพื่อเช็คอย่าไปง้อเพราะถ้าไปง้อข้อแรกคุณค่าต่ำข้อ2ผู้หญิงชูคอระหงว่า ฉันเหนือกว่าไม่ว่าเธอจะหาผู้ชายใหม่ได้หรือยังไม่ได้ถ้าหาไม่ได้ฉันกำลังจะแฟบๆเลยแล้วผู้ชายมาง้อโอ้กูเหนือกว่าแล้วกูคอระหงอีกอย่าให้ผู้หญิงคอระหงอย่าให้ผู้หญิงต้องทำกับเราแบบนี้ เราง้อเต็มที่ไปแล้วคุณค่าต่ำไปแล้วทำแค่นี้พอเช็คเสร็จปุ๊บเหมือนจะไปได้ค่อยไปต่อสำคัญคืออย่างนั้นวันแรกที่เราไปแล้วถ้ามันไปต่อได้ ถ้าจัดได้สักดอกก็ดีเพราะมันเว้นตั้ง 2-3 เดือนแล้วต่างคนต่างอยากแต่ถ้าดูแล้วมันจัดไม่ได้กลับถอยกลับมาโอกาสหน้ามีอีกอย่าดันในช่วงต้น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อก็ไปลุยต่อในคอย9สปีดละกันกรณีเอาผู้หญิงคนเดิมกลับมาเนี่ย สิ่งแรกที่ครูตีจะบอกเลยว่าก็แค่ห้ามง้อ ข้อ 2 เว้นระยะซึ่งเราทำแล้ว ข้อ 3 ไปหยอดไปเช็คดูว่าผู้หญิงโอเคไหม และข้อ 4 ห้ามทำอะไรที่มันดูอ่อนแอ หรือดันมากเกินไป และข้อที่ 5 เมื่อผู้หญิงจะเริ่มกลับมา ต้องนวดสักนิดนึง เอาให้เธอเข็ด สร้างต้นทุนให้เธอไม่กล้าทำแบบนี้ แล้วครั้งต่อไป ความสัมพันธ์เราจะดีขึ้น แต่อย่างที่บอกถ้าเราไม่เก็บใน9 speed เราจะแค่ทำพลาด ครูตีบอกนะ ถ้าใครที่มันทะเลาะกันถึงขั้นแบบเว้นกันเป็นอาทิตย์เป็นเดือน แรกๆไม่ได้แรงขนาดนี้หรอก เราแค่ทำพลาดซ้ำๆ แล้วก็แรงขึ้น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  จนเนี้ยมันจะมีผัวใหม่จะมีผู้ชายใหม่อยู่แหละ เราอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วรู้ว่าชีวิตจะดิ่งทำไมเราไม่เตรียมตัวให้พร้อมในช่วงขาลงเพื่อไม่ให้รับแรงกระแทกเยอะเกินไป โอเคขอบคุณเมนนี้มากๆครูติจะบอกงี้ก่อนนะ เอา mindset ตรงๆไปก่อนนะ คิดก่อน เราจะมีแต่ขาขึ้นเท่านั้น ฉันจะไม่มีขาลง คิดแค่อย่างนี้ก่อนนะ แล้วมาเข้าเนื้อหารายละเอียดกัน ฉันฟังเรื่องปัญหาให้ดีนะ เรื่องปัญหาและขาขึ้นขาลง เมื่อเรามีขาขึ้น เรารู้มันมีวงจรที่มันอาจจะต้องเซ็ตตัวหรือขึ้นลงอย่างนี้ ถ้าขาขึ้น เราเตรียมธุรกิจใหม่ไปแล้ว วันที่มันหักหัวมันจะลงแค่นิดนึง แล้วมันขึ้นต่อ แต่ถ้าเราไม่เตรียมมันจะกลายเป็นปัญหาดิ่งบ้านโดนยึดอะไรโดนยึดลูกชีวิตเปลี่ยนแปลงเมียทิ้งหลายอย่าง เพราะเราไม่ได้เตรียมตัวไว้แค่นั้นเอง มันเหมือนกับอะไรรู้ปะ เคยเห็น หรือใครอาจจะผ่านสถานการณ์เนี่ย ใครเคยผ่านสถานการณ์หรือเคยเห็นประสบการณ์นะว่า เวลาไม่มีอ่ะแค่1,000 บาทแม่งก็หาไม่ได้ ถ้าใครผ่านตรงนี้แล้วจะเก็ตเลยว่า ย้อนคิดกลับไป นะคนที่ขาดเงิน 1,000 บาทแล้วหาไม่ได้ ถ้ากูไม่ใช้ในวันนั้นอ่ะ 1,000 บาทวันนั้นอ่ะ หรือ 2,000 บาทวันนั้นอ่ะแล้วกูเก็บไว้แล้ววันนี้ที่กูต้องใช้ 1,000 วันนี้มีปัญหาไหม 1,000 ที่หาไม่ได้ไม่มีปัญหาแล้วถูกปะ เพียงแค่ไม่ได้เตรียมไว้มันเลยปัญหาเกิดปัญหาตรงนี้ก็มึงใช้ 1,000 เนี้ยไปในเมื่อ6 เดือนที่แล้วด้วยความฟุ่มเฟือยที่มึงคิดว่ามึงประมาทมึงหาได้ใหม่ แล้วพอที่วันมึงหาไม่ได้อี 1,000 เนี้ยมึงใช้ไปแล้วที่เรียบร้อยในวันนั้นแต่ถ้ามึงเก็บวันนั้นไว้ไม่ได้ใช้ ใส่หลังตู้เย็นไว้แล้วก็ลืมแล้วนึกได้วันนี้ไง 1,000 เอามาใช้ปัญหาวันนี้ ไม่มีปัญหาทันทีเมื่อเราเตรียมไว้แล้ว เข้าใจตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเหมือนสำเร็จแล้วก็เหลืองสำเร็จแล้วหาได้มากก็ไปต่อใช้ต่อฟุ่มเฟือยคิดว่า ไปได้อีกหาได้อีกประมาทกับตัวเอง ไม่ได้คิดว่า มันไม่มีคำว่าตลอดไป นะสุดท้ายพอขาลงก็จิตตก ข้อ 1 ข้อ 2 ไม่ยอมลดมาตรฐานชีวิตคิดว่าเดี๋ยวแม่งก็ขึ้นใหม่ ก็ใช้จนกระทั่งเกิดเป็นหนี้เป็นสินคิดว่าเดี๋ยวฉันก็เอาอยู่แล้วสุดท้ายก็ล้มละลาย ขายบ้านโดนยึดนู่นนี่นั่นเครดิตพังชีวิตต้องเริ่มใหม่ทั้งที่เมื่อก่อน เคยสร้างได้ดีควรจะไปต่อได้แบบขึ้นฟ้า แต่พังการเงินตัวเองด้วยตัวเองทั้งสิ้นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ถ้าเราเตรียมในการรับปัญหาตั้งแต่แรกปัญหามันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าขาขึ้นอย่างที่บอกเนี่ยพอฟังคลิปนี้จบจะกลับไปที่ต้นคลิปนะคือชีวิตเรามีแต่ขาขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นถ้าเรารู้ และคิดเป็น ลุยส่วนใครต้องการไปต่อ ก็ไปลุยต่อลึกๆในคอร์ส Best Year Ever ในการจัดการการเงินจัดการชีวิตจัดการเวลาจัดการเป้าหมายชีวิต เพื่อให้เรามีแต่ขาขึ้นอย่างเดียว ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3,900 บาท ต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์บนโปรไฟล์คุติแล้วเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส Best Year Ever หรือพิมพ์ BYE ก็ได้โอนชำระ 3,900 บาทเข้าเรียนทันที ก็มันเป็นการจัดการชีวิตแล้วก็ศาสตร์หลายๆอย่างความรู้หลายๆอย่างรวมให้ในนั้นหมดแหละ สร้างชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นประมาทน้อยลงเป็นระบบเป็นระเบียบ ถูกเอาเปรียบน้อยลง ลุยจากใน Best Year Ever ลุย จะลองดูค่ะโอเคขอบคุณเมนีมากๆไม่ต้องลองเอาไปทำเลยทำปฏิบัติทันทีเลยคือ ทำตัวชิวๆในบางครั้งเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่บอกให้เย็นชาใส่นะไม่ใช่เย็นชาใส่ผู้ชายนะ บางครั้งแสดงอาการอยากได้เขา รับอารมณ์ให้ดีนะอยากได้เขาแต่ไม่ได้อยากได้จนเกินไป เก็ตปะให้นึกภาพเดี๋ยวอยากได้เดี๋ยวไม่อยากได้เดี๋ยวเฉยชาเดี๋ยวก็อยากได้ แต่ไม่เคยไล่เขาเลยไม่เคยประชดประชันประชดประชันแบบน่ารักน่ารักอันนี้ทำได้นะแบบอย่าเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยได้หมด แต่เราไม่เคยไล่เขาเลย ไม่เคยพูดไม่ดีใส่เลยเพราะอะไรรู้ปะ คำ จำคำครูตีไว้นะทุกประโยคทุกคำพูดที่พูดไม่ดีหรือแรงเกินไปเนี่ย มันจะกลับมาทำร้ายเราในความสัมพันธ์วันที่ผู้ชายต้องการจะไปจากเราหรือโยนความผิดใส่เรา ก็เพราะว่าเธอพูดสิ่งนั้นกับฉันในวันนั้นจำได้หรือเปล่าพี่จำได้ทุกคำผู้ชายจะไปจากเราได้โดยไม่ต้องเสียดายและเรากลายเป็นฝ่ายผิดทันที ระงับคำพูดได้คุมผู้ชายอยู่ มันจะกลายเป็นว่า ถ้าผู้ชายทำผิดเราสามารถที่จะแบบว่า เรามีอาวุธแล้วนะ ก็วันนั้นพี่ไปจากหนูก่อนหนูจึงมีคนอื่นเข้ามาในช่วงนี้ กลายเป็นตัวเลือกเราปะ เป็นของของเราทันทีแต่ถ้าเราพูดถ้าพูดง่ายๆปากหมาปากแซบไปหน่อยปากไวไปนิดนึงไวกว่าสมองอะเรียบร้อย ผู้ชายแม่งเก็บในซิลิบัมเตรียมมาโยนใส่เรา ก็พี่ต้องการแค่คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจแต่เราอยู่ด้วยกันทีไรก็ทะเลาะกันตลอดบางครั้งผู้ชายแม่งตั้งใจยั่วเรานะเป็นเกมผู้ชายนะเว้ยต้องบอกให้มันเป็นเกม DTC ในการจะโยนความผิดให้ผู้หญิง นะฉะนั้นแสดงอาการแค่อยากได้ในบางครั้งบางครั้งก็ไม่อยากได้ผู้หญิงจะรู้ไอ้ผู้ชายจะรู้สึกว่าไอ้คนนี้มีเสน่ห์ โดยรวมคือมีเสน่ห์แต่จริงๆแล้วลึกๆมันมากกว่านั้นคือรู้สึกว่ายังเอาไม่อยู่นะรู้สึกว่าต้องลงทุนเพิ่มอีกนิดนึง ใช้เวลาเพิ่มอีกเนี่ย ขอครอบไปหน่อยขอรอเวลาขอ train เพิ่มอีกนิดนึง แล้วขอ train เพิ่มอีกนิดล่อไปอีกปีนึงขอ train เพิ่มอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะเสร็จอีก2วัน3วันอาทิตย์นึงอีกเดือนล่อไปอีกปีนึง ผู้หญิงเลยไม่รอแล้วส่วนเราได้อยู่กับผู้ชายทุกวัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อเกี่ยวกับการชักใย หรือ ล็อกสถานะผู้ชาย จีบผู้ชายดูผู้ชายให้ออกเนี่ย คัดประเภทผู้ชายเก็บสต็อกผู้ชายรวมทั้งหมดที่เป็นเกมฝั่งผู้หญิงไปลุยต่อในคอร์ส Lady Hot ได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 5,900 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์กุฏิและค่าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส Lady Hot ค่ะโอนชำระ 5,900 บาทเข้าเรียนทันที เกมตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงขั้น advance ไปลุยใน Lady Hot เราจะเข้าใจภาพรวมและรู้ว่าคนนี้ควรจะจัดไว้แบบไหนแล้วควรใช้ประโยชน์ยังไง จริงๆมันก็มีลึกกว่านั้นนะจะสูบทรัพยากรผู้ชายก็ทำได้จะอาศัยผู้ชายในการอัพตำแหน่งก็ทำได้จะอาศัยผู้ชายในการปกป้องเราเก็บเบทำได้หมด เก็ตนะก็เกมโหดๆอยู่ใน Lady Hot หมดแล้วในฝั่งผู้หญิงลุยได้เลย